นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต ธัมโมหะเว ลักขันติธัมมจาริธัมโมสุจินโนสุขมาวะหาติ เอสานิสังโส ธัมโมสุจิเน นะคุทุกขติงคันฉันติธัมมจารีติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ภาวนาสัตถุธรรมอันเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมเพิ่มพูนศรัทธาประสาทะของท่านสาธุชนทั้งหลายผู้มีความขวนขวายใฝ่ใจในการกระทำบำเพ็ญกุศลบุญราศีอันเป็นการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนให้ประสบผลสำเร็จ ในสิ่งที่ตนประสงค์จนกว่าจะสมควรแก่เวลา ดำเนินความตามพระบาลีที่ได้ยกขึ้นเป็นบทอุเทนเบื้องต้นว่าธรรมแล ย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมที่ตนประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ นี่เป็นอานิสงส์ในธรรมที่ตนประพฤติดีแล้วผู้ประพฤติธรรมย่อมไม่ถึงทุคติ ดังนี้พุทธศาสนาสุภาษิตนี้แสดงให้เห็นถึงผลของการประพฤติว่านำความสุขมาให้